สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ป้า วันนี้มีเมนูผัดปลาดุกพริกสดนะครับ นี่ ก่อนอื่นละ มาตั้งหม้อตั้งกระทะตั้งน้ำมันกันก่อนเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาจะเอาอันหยังก็ปลาดุกนี่ครับ ไปทอดก่อนนะครับ ทอดให้มันกรอบๆ ก่อนครับ ถ้าเฮาผัดจานไปก็ได้นะ ผัดดิบๆ ก็ได้ แต่กั๋วมันจะเละครับ อันนี้เฮาจะทอดให้มันแบบกรอบๆ เหลืองๆ ก่อนนะครับ นี่ มันจะได้บ่เละเนาะ เวลาเฮากลนเฮาไปผัดพริกแหมกำนี่นะ ดูครับ โอ้โห เหลืองงาม เหลืองดี เหลืองงามขนาดนักเลยครับ นี่ท่านผู้ชม นี่จัดเตรียมเรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะมีหยังเหีย พริกกับกระเทียมเหียเนาะครับ บ่ยากครับวันนี้ เมนูนี้ง่ายๆ เลยครับ มันจะจ้าย้อนอันหยังก็ทอดปลาดุกเหียหมดอันเนาะ ท่านผู้ชม ไปครับ กำนี้เอาพริกกับกระเทียมครับ มาผัดกันไปเลยนะครับ นี่ หลังจากนั้นเอาปลาดุกที่เฮาทอดกรอบครับ ลงไปคลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าให้มันเข้าพริกเข้าเกลือกันดีๆ สักหน้อยครับ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาหยังก็อันบะเขือเนาะ อันนี้ใส่บะเขือกรอบลงไปครับ เอ้า วันนี้เพิ่มสีสันครับ สูตรนี้ บ่ฮั่วครับ ยอกไปเลยครับ นี่ โอ้โห ดูครับ คลุกเคล้าเข้ากันสักหน้อยหนึ่ง แล้วก็กำนี้เฮาก็จะมาปรุงรส ใส่น้ำมันหอยเหียน้อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ แหวดลงไป แล้วก็ซอสฝาเขียวครับ ลงไป แล้วก็น้ำตาล ผงปรุงรสเนาะ ใส่ลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ เดี๋ยวรอบะเขือสุกสักหน่อย เฮาก็อันเนี้ยก็เอาผักเนาะ วันนี้เอาโหระพาครับ เข้าใส่ไปเลยนะครับ โอ้โถโถโถ หอมโซะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้เมนูนี่ โอ้ อย่างเหมาะอย่างลำ ดูครับ ปลาดุกมันจะบ่ได้เละมากเท่าใดนะครับ นี่ วันนี้อัดโหระพาเข้าไปหลายๆ ครับ โอ้ มันตึงหอม มันตึงเหมาะ ตึงลำครับท่านผู้ชมครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ปลาดุกผัดพริกสดครับ ท่านผู้ชม ลองไปเยียะผ่อเด้อครับ สวัสดีครับ